เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยเกือบจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของศรีลังกาเทียบเท่าดูไบเทียบเท่าประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับถ้าไม่เกิดวิกฤตไปเสียก่อนทำไมประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆแบบนี้เนี่ยถึงมีอิทธิพลต่อชาติมหาอำนาจมากมายนักทุกคนต่างจ้องตาเป็นมันและทำไมถึงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมมาผมเป็นนักลงทุนแล้วก็นักเขียนหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่ช่อง Property Expert แล้วที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของทำเลที่ตั้งศรีลังกาและก็จุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกครับหากใครได้ติดตามเรื่องของข่าวสารก็จะทราบดีนะครับว่าประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกวิกฤตเศรษฐกิจเล่นงานนะครับแล้วก็มีการเกิดเงินเฟ้อที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยคือเฟ้อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็น hyperinflation ไปที่เรียบร้อยครับประเทศเนี่ยขาดแคลนพลังงานนะครับผู้คนแห่ประท้วงประธานาธิบดีที่บริหารผิดพลาดและสุดท้ายประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยก็ได้ลาออกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับในคลิปนี้อาจจะไม่ได้มาเจาะลึกเรื่องของการเมืองเรื่องของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแต่ขอชวนคุยในมุมของภูมิศาสตร์ในมุมของอสังหาริมทรัพย์ว่าทำไมประเทศเล็กๆแบบนี้เนี่ยถึงมียักษ์ใหญ่เนี่ยต่างรุมมาถึงนะครับต่างรุมเสนอ option ดีๆต่างพยายามมีบทบาทในประเทศศรีลังกาอีกด้วยครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องของทำเลที่ตั้งของศรีลังกากันก่อนนะครับจะเห็นภาพว่าที่มันก็อยู่ใกล้ๆไทยเหมือนกันนะครับอยู่ทางตอนใต้ของทางอินเดียประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับอยู่ตรงแถวคาบสมุทรอินเดียนะครับแล้วก็มีขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเท่านั้นเองครับก็เรียกว่าเป็นจุดสำคัญแถวคาบสมุทรอินเดียเลยนะครับที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็ในฝั่งของเอเชียเลยครับซึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรักสามเศร้าเลยนะครับทั้งอยู่ใกล้กับอินเดียถูกไหมฮะแล้วก็ทางจีนเนี่ยก็เข้ามาผูกสานสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยครับทำให้เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยในสมัยของคุณไมค์ปอมเปโอเนี่ยนะครับได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าศรีลังกาเนี่ยคุณควรจะต้องเลือกข้างให้ชัดเจนว่าคุณจะอยู่ฝ่ายใครกันแน่จะเอาสหรัฐหรือจะเอาจีนกันแน่ครับเพราะทางการจีนเนี่ยได้แพร่อิทธิพลมาทางศรีลังกาค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับทั้งเรื่องของโครงการมหึมานะฮะโครงการขนาดใหญ่พร้อมทั้งปล่อยกู้ให้กับศรีลังกาด้วยครับซึ่งโครงการสำคัญที่เป็นความร่วมมือระหว่างศรีลังกาและก็จีนนะครับนั่นคือเมืองท่าแห่งใหม่ตรงโคลัมโบนั่นเองครับขอบอกก่อนว่าเมืองท่านี้ไม่ใช่เมืองท่าธรรมดานะครับแต่มีการถมทะเลลงไปโดยพื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่เลยครับมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นเมืองท่านะครับแล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจแล้วก็เป็นศูนย์รวมด้านการเงินด้วยนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็ถ้านึกภาพก็คล้ายๆกับทางฮ่องกงครับและมีความตั้งใจจะพัฒนาโครงการนี้นะครับให้เป็นแหล่งเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับมีครบเครื่องทั้งเรื่องของธุรกิจก็เรียกว่าเทียบชั้นเมืองชั้นนำของโลกเช่นดูไบเลยครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงดูไบถูกไหมครับว่าดูไบเนี่ยเป็นเมืองที่มีตำแหน่งที่แบบสวยงามทางด้านการอากาศนะครับแล้วก็ ด้านทางทะเลนะครับก็คืออยู่ตรงช่องแคบฮอร์มุสนั่นเองนะฮะแต่ในฝั่งของศรีลังกาเนี่ยก็ถือว่าทำเลยยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะอยู่ติดกับอินเดียถูกไหมครับและแถมข้างซ้ายเนี่ยก็เป็นการเดินทางทางเรือเนี่ยไปทางยุโรปตรงนี้ก็ได้ถูกไหมครับแล้วก็เข้าใกล้ฝั่งตะวันออกกลางอีกด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นแถวเอเชียครับบวกกับถ้าพูดในมุมของจุดพักเรือจุดพักเครื่องบินเนี่ยก็เหมาะเพราะอยู่ตรงกลางทุกอย่างเลยครับมีคำกล่าวที่ว่าใครควบคุมคาบสมุทรอินเดียเนี่ยก็ถือว่าได้ควบคุมเอเชียด้วยนะครับหากดูจากทำเลที่ตั้งของศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างเป็นทำเลที่เหมาะกับการวางท่าเรือนะครับหรือว่าเหมาะกับการวางพวกโครงการเรือดำน้ำอีกทั้งเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการทหารอีกด้วยครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยมีหรือทางจีนเนี่ยจะพลาดนะครับก็ได้ทำการปล่อยกงปล่อยกู้แล้วก็ได้ทำการสร้างนะครับอนุมัติโครงการเงินกู้ต่างๆมหาศาลมากมายเนี่ยที่ประเทศศรีลังกาอีกด้วยครับในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะครับศรีลังกาเนี่ยก็ถือว่ามีหนี้สินที่ถูกปล่อยกู้จากทางประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้ารวมของแบงก์จีนด้วยเนี่ยก็รวมประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับและอีกทั้งเนี่ยมีข้อตกลงกับจีนต่างๆนานามากมายนะครับเช่นไอตัวเกาะตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นของบริษัทจีนเนี่ยกว่าร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด เลยนะครับแล้วก็อีกร้อยละ แปดจุดหก เนี่ยให้จีนเช่าครับเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปีเลยฮะและส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถูกบริหารก็เป็นเจ้าของโดยรัฐบาลของทางศรีลังกานะครับแต่ถ้าดูจากสัดส่วนจริงๆแล้วเนี่ยครับจะเห็นภาพว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าของหรือว่ามีอำนาจในที่ดินตรงนี้เนี่ยเกือบครึ่งเลยครับพอมีโครงการท่าเรือขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นี่นะครับหลายคนเนี่ยก็ไปเปรียบเทียบกับทางสิงคโปร์เลยครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับมีประมาณหกร้อยท่านะครับอีกทั้งยังเป็นท่าเรือตู้สินค้าอันหนึ่งที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยครับก็เห็นภาพว่าทางศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างฝันใหญ่เลยนะครับจะเป็นเหมือนสิงคโปร์จะเป็นเหมือนดูไบเลยฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเสียก่อนนะครับนั่นคือศรีลังกาเนี่ยประสบปัญหากับเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด หลังจากที่รับอิสรภาพมาเลยครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็จะคิดภาพว่าเฮ้ยที่ศรีลังกาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็เพราะว่าหนี้สูงหนี้เกินไงแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยโลกมันขึ้นมาถูกไหมครับแถมมันเกิดเหตุการณ์เรื่องของสงครามสงครามเนี่ยมันก็ยิ่งประดังประเดทให้ศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างซึมค่อนข้างแย่ไปนะครับแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าจริงศรีลังกาเนี่ยก็มีปัญหาภายในมาอย่างช้านานแล้วนะครับอันดับแรกในเรื่องของการปกครองครับศรีลังกาเนี่ยถูกผูกขาดการปกครองกับตระกูลตระกูลเดียวนะครับแล้วก็มีการบริหารที่ไม่โปร่งใสเลยครับมีการคอร์รัปชันแล้วก็มีการทำนโยบายต่างๆนั้นให้เอื้อต่อพวกพ้องแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนครอบครัวตัวเองครับอีกทั้งนะครับประเทศศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักเลยนะครับพอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าตอนตอนที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับศรีลังกาเนี่ยจะกระทบหนักกระทบอ่วมมากแค่ไหนครับและนอกจากนั้นนะครับทางศรีลังกาเนี่ยก็มีนโยบายที่เป็นเชิงประชานิยมนะครับเพื่อให้ผู้คนเนี่ยทำการเลือกเขาเข้ามานะครับโดยเสนอนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีคือลดการเก็บภาษีครับพอไม่เก็บภาษีเนี่ยรายได้ของประเทศเนี่ยก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับแถมมีปัญหาเรื่องของเกษตรกรรมอีกนะครับนั่นก็คือทางประธานาธิบดีนะครับทำการยกเลิกนะฮะเรื่องของปุ๋ยเคมีครับได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันก็หายากไงครับมันก็แบบไม่ได้จะมีซื้อให้ตลอดเวลานะครับประกอบกับว่าพอเกิดวิกฤตในสงครามยูเครนเนี่ยทำให้อาหารต่างๆนานาเนี่ยขาดแคลนครับพออาหารขาดแคลนปุ๊บศรีลังกาเนี่ยก็ไม่เอา ปุ๋ยเคมีมาใช้ด้วยทำให้ผลผลิตในประเทศเนี่ยนะครับก็ขาดแคลนไปด้วยทำให้เกิดการขาดอาหารอย่างฉับพลันเลยครับทำให้ข้าวของแล้วก็ราคาอาหารต่างๆในศรีลังกาเนี่ยราคาพุ่งสูงเลยนะครับปรากฏว่าทุนสำรองของระหว่างประเทศเนี่ยนะครับก็ลดน้อยล่อยหลอไปเรื่อยๆทำให้ไม่มีเงินนะครับทำการซื้อน้ำมันพลังงานราคาแพงจากข้างนอกเข้ามาทำให้ประเทศเนี่ยขาดแคลนพลังงานทำให้ราคายิ่งสูงเข้าไปใหญ่เลยครับสุดท้ายในทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ทำการพิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อจะใช้หนี้ต่างๆนานาถูกไหมครับแต่พอพิมพ์เงินเข้ามาก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเงินเนี่ยก็จะค่อนข้างเฟ้อและเฟ้ออย่างรุนแรงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับซึ่งตัวเลขเท่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น hyperinflation โดยสมบูรณ์ครับพอเกิดปัญหาเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ขั้วการเมืองเนี่ยเริ่มที่จะแตกเนี่ยก็เริ่มเห็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกของนักการเมืองศรีลังกาครับซึ่งแน่นอนว่าพวกแรกเนี่ยก็ต้องอยู่ฝั่งจีนอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือมีการรีไฟนงรีไฟแนนซ์รับความช่วยเหลือเบื้องต้นจากทั้งจีนและก็ทางรัสเซียครับแต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งครับไปจับมือกับทางอเมริกานั่นเองที่มีชื่อว่า ยู เอส เอ ไอ ดี นะครับซึ่งย่อมาจาก United States Agency of International Development เป็นโปรแกรมสำหรับประชาธิปไตยนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นภาพได้ว่ามีการแทรกแซงจากขั้วมหาอำนาจหลายขั้วนะครับทั้งอเมริกาทั้งจีนด้วยครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าศรีลังกาอนาคตจะจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับใครจะมีอิทธิพลเผยแพร่ครอบคลุมที่ศรีลังกาจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกหรือเปล่าหรือว่าอินเดียเองนะครับที่ก็ไม่อยากให้ศรีลังกาเนี่ยเป็นของคนอื่นครับเพราะถ้าหากดูตรงแผนที่จะเห็นภาพนะครับว่าไอ้ที่มันเป็นเกาะติ่งๆข้างๆประเทศยักษ์ใหญ่นี่นะครับก็เหมือนเป็นหอกข้างแรกครับถ้ามีเรือดำน้ำมาวางถ้ามียุทโธปกรณ์มาวางเนี่ยค่อนข้างกดดันประเทศใหญ่พอสมควรครับและหากจ้องมองดีๆจะเห็นภาพนะครับว่าศรีลังกาเนี่ยเป็นติ่งๆเนี่ยคล้ายๆกับอะไรเนาะคล้ายๆกับอะไรเนาะ คล้ายๆกับทางไต้หวันตรงนี้เลยครับดังนั้นเนี่ยจุดยุทธศาสตร์สำคัญตรงนี้เนี่ยก็อาจจะถูกการแทรกแซงจากทางมหาอำนาจอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ต้องรอดูว่าจะเป็นไงต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะฮะอย่าลืมแชร์คลิปนี้คนที่คุณรักด้วยนะกดซับมันเยอะๆอยากให้ช่องนี้เนี่ยดังๆแล้วก็มีคนติดตามเยอะๆแล้วก็แบบได้รับความรู้กันทั่วหน้าเลยนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงศรีลังกานะครับที่ว่ากันว่าอาจจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่นะครับเหมือนกับสิงคโปร์นะฮะที่เป็นเมืองท่าสำคัญนะครับแล้วก็เหมือนกับดูไบที่เป็นเกาะมีอสังหาริมทรัพย์แหล่งท่องเที่ยวชั้นนำต่างๆอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งหากดูทำเลที่ตั้งของศรีลังกาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคืออยู่ทางใต้ของอินเดียนะครับเป็นเกาะอยู่ตรงมหาสมุทรอินเดียนะครับแล้วมีคำพูดว่ากันว่าถ้าใครครอบครองมหาสมุทรอินเดียเนี่ยครับก็เหมือนได้ครอบครองเอเชียเลยครับซึ่งศรีลังกาเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับนอกจากเป็นจุดทางเรือแล้วเนี่ยที่ฝั่งขวาเป็นเอเชียฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทางไปยุโรปแล้วก็ไปตะวันออกกลางเนี่ยนะครับยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้านทางทหารอีกด้วยนะทำให้ทางจีนเนี่ยอยากจะมาเข้าร่วมมีส่วนร่วมเข้ามาผูกสัมพันธไมตรีกับทางศรีลังกาเนี่ยมาหลายปีแล้วครับจนทำให้ทางอเมริกาเนี่ยค่อนข้างหึ่มหึ่มไม่พอใจเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยคุณต้องเลือกข้างนะทางศรีลังกาคุณจะเอาอเมริกาหรือว่าจะเอาทางจีนกันแน่ซึ่งจีนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่ารุกคืบนะครับมาลงทุนในศรีลังกาค่อนข้างเยอะทั้งด้านการปล่อยกู้เองก็ตามนะครับแล้วก็ทางการทำโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่ครับซึ่งได้ทำการสร้างเมืองท่าโคลัมโบนะครับโดยการถมทะเลกว่า หนึ่ง พันห้าร้อย ไร่ และตั้งใจจะสร้างเป็นเมืองเป็นตึกแหล่งธุรกิจเป็นเมืองท่าสำคัญของโคลัมโบเลยครับ ซึ่งพื้นที่เกือบครึ่งเนี่ยก็เป็นเจ้าของโดยทางบริษัทของจีนนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกสัก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เป็นฝั่งของจีนเช่า เก้าสิบเก้า ปีครับศรีลังกาเนี่ยมีหนี้สินที่มาจากประเทศจีนปล่อยกู้เนี่ยนะครับค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าเป็นรวมถึงบริษัทหรือธนาคารของจีนด้วยเนี่ยรวมกันประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยยุทธศาสตร์ทางทะเลที่ค่อนข้างสวยงามเนี่ยหลายคนก็เริ่มตีความว่าจะเหมือนกับสิงคโปร์หรือเปล่าที่เป็นเมืองท่าสำคัญของโลกนะครับ เฮ้ยเหมือนกับดูไบไหมนะฮะที่แบบว่าถมทะเลแล้วก็สร้างอสังหาริมทรัพย์สวยงามมากมายครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ฝันสลายซะก่อนนะครับ เพราะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ หลายคนก็นึกว่าเฮ้ยเกิดวิกฤตจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยราคาน้ำมันแพง เรื่องของสงครามยูเครนหรือเปล่า เอาจริงๆมันก็ใช่นะครับ แต่ว่าศรีลังกาเนี่ยมีปัญหาภายในมาอย่างช้านานแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของคอร์รัปชัน เรื่องของการเอื้อเฟื้อต่อพวกพ้อง ผูกขาดอำนาจโดยคนตระกูลเดียวนะครับ อีกทั้งพอเกิดโควิดเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวของศรีลังกาที่เป็นรายได้หลักเนี่ยนะถือว่าชะงักชะงันเลยนะครับ ประกอบกับนโยบายทางด้านการเงินนโยบายทางด้านการบริหารประเทศเนี่ยก็เป็นการลดหย่อนภาษีด้วยนะ เพื่อเป็นประชานิยมเพื่อให้คนเนี่ยมาเลือกตั้งนะครับ อีกทั้งยังมีการยกเลิกปุ๋ยเคมีนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยค่อนข้างปลูกผักอะไรไม่ได้ราคาสินค้าอาหารแพงหมดเลย ผสมกับเรื่องของยูเครนอีกทำให้อาหารทั่วโลกเนี่ยยิ่งแพงทำเป็นทวีคูณเลยครับศรีลังกาเนี่ยเป็นหนี้เยอะอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับว่าเงินทุนสำรองเนี่ยค่อนข้างน้อยทำให้ไม่มีเงินไปซื้อน้ำมันที่ราคาแพงขึ้นหูฉีกครับ สุดท้ายในประเทศเนี่ยนะครับถือว่าขาดแคลนพลังงานไฟที่ติดดับๆไม่มีน้ำมันใช้แถมราคาอาหารเนี่ยแพงหูฉีกด้วยนะครับจนทำให้สุดท้ายเนี่ยศรีลังกาทำการพิมพ์เงินขึ้นมาใช้หนี้นะครับแต่จนจนรอดทำให้ราคามูลค่าของเงินเนี่ยเสื่อมค่าอย่างรวดเร็วและเกิดเป็น hyperinflation ในที่สุดครับพอศรีลังกาเศรษฐกิจพังทลายเศรษฐกิจล่มแล้วนะครับชาติมหาอำนาจเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงนะบางที่ก็เป็นจีนบางที่ก็เป็นอเมริกาก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าพื้นที่ทำเลตรงนี้เนี่ยใครจะได้ครอบครองไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะหากคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ